ครับ สวัสดีครับผม ก็วันนี้ก็จะเป็นสัปดาห์ที่ 12 แล้วนะครับ ก็บทที่ 12 เรื่องของการจัดการข้อผิดพลาดนะครับ ซึ่งเรียกว่าคนเราเวลาทำอะไรมันก็ต้องมีการผิดพลาด การเขียนโปรแกรมเหมือนกันครับ ถ้านักศึกษาอยากจะเขียนโปรแกรม Python เนี่ยเพื่อดักข้อผิดพลาดหรือ Error ที่เกิดขึ้นของการเขียนโปรแกรมเนี่ย บทนี้ครับผมแนะนำเลยว่าจำเป็นจะต้องเรียน แล้วก็วิธีการเขียนของโปรแกรมของเราเนี่ยก็จะต่างกันออกไปนะครับ เราเริ่มจากเรื่องของการรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับ ที่ค่อนข้างจะแปลตามตัวก็คือเขาเรียกว่าเป็น exceptional handling นะครับ ก็คือ exception handling เนี่ยก็คือเป็นข้อผิดพลาดที่ error ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากจะทำให้โปรแกรมทำงานไม่ได้แล้วนะครับ โปรแกรมก็จะหยุดการทำงานกระทันหันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะ handle หรือเราจะจัดการกับ error เหล่านี้ได้ยังไงบ้างนะครับ บางทีการจัดการข้อผิดพลาดนะครับ ก็สามารถจะเกิดได้หลายสาเหตุด้วยกันนะครับ แล้วก็เหตุผลว่าทำไมต้องจัดการกับข้อผิดพลาดเหล่านี้ก็คือ อันที่หนึ่งนะครับ พวกเราต้องรู้เลยว่าเวลาเราเขียนโปรแกรมเนี่ย มันก็จะเกิดโปรแกรมที่เรียกว่าโปรแกรม crash นะครับ คือทำงานต่อไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วอย่างต่อมาอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนเวลาคนมาใช้โปรแกรมของเราเนี่ย เราก็ต้องแจ้งด้วยว่าผู้ใช้เนี่ยโปรแกรมนี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นนะครับ เวลาเขาใช้งานมันอาจจะแจ้ง error เกิดขึ้นมานะครับ หรืออาจจะบอกว่าถ้าเกิดสมมติเกิด error เกิดขึ้นเนี่ยอยากจะทำให้โปรแกรมนี้ทำงานต่อไปได้นะครับ ก็คือมีข้อผิดพลาดแหละ แต่จริงๆแล้วเราสามารถจะแก้ไขหรือว่าข้ามกระโดดข้ามข้อผิดพลาดเหล่านั้นไปได้นะครับ ประเภทของข้อผิดพลาดนะครับ ที่เราจะมีอยู่หลายอันด้วยกันก็คือในส่วนของ Python เองจริงๆเนี่ยแบ่งข้อผิดพลาดออกเป็น 2 ชนิดด้วยกัน ก็คือ syntax error นะครับ ก็คือการเขียนโค้ดหรือไวยากรณ์ที่ผิดพลาดนะครับ ก็มักเกิดขึ้นตอนที่เราสั่ง interpret ให้สั่ง compiler ให้มัน interpret หรือแปลโปรแกรมนะครับ หรือตรวจสอบโค้ดนะครับ error ในส่วนนี้ครับ มันเป็น error ที่เกิดขึ้นที่เราเรียกว่าเป็น syntax error แต่มันมี error อีกประเภทหนึ่งครับเขาเรียกว่าเป็น exception คือข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างที่โปรแกรมกำลังทำงานครับ เช่นเราสั่งโปรแกรมไปปรากฏว่าค่าของโปรแกรมมันหารด้วยศูนย์เนี่ยครับ หรือการเข้าไปถึงเรียกไฟล์ที่มันไม่มีอยู่จริงนะครับ ก็ในส่วนเหล่านี้เราเรียกว่าเป็น exceptional นะครับ หรือ exception error นะครับผม เพราะฉะนั้นในส่วนของหน่วยการเรียนเนี้ยเราก็จะได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการที่เราจะเขียนโปรแกรมจัดการข้อผิดพลาดได้ยังไงนะครับ ก็ฝากนักศึกษาลองศึกษาดูนะครับ แล้วก็ลองเรียนในหน่วยต่อไปนะครับ เราจะรู้ว่าวิธีการเขียนด้วย Python จะทำเรียกว่า exceptional handling ได้ยังไงบ้างนะครับ